วันนี้นะคะพิชชี่จะมาเจาะเทคนิคการรับลูกเสิร์ฟ การสปิน และก็การตบที่จะทำให้ทุกคนตีปิงปองเก่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปเจาะลึกกับเทคนิคต่างๆนะคะของกีฬาปิงปองฝากทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รายการ Sport Hack ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าเวลาที่เรารับลูกเสิร์ฟทำไมถึงติดเน็ตบ้างทำไมออกนอกโต๊ะบ้าง เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเราไม่ได้อ่านการหมุนของลูกเสิร์ฟค่ะ วิธีการสังเกตการหมุนของลูกนะคะ ให้เราดูที่การลากไม้ของผู้เสิร์ฟ ถ้าผู้เสิร์ฟเสิร์ฟด้วยลูกสวีเดนนะคะก็คือลากไม้จากซ้ายไปขวา ผู้รับจะต้องปรับหน้าไม้ให้จังหวะที่ลูกกระทบไม้นั้น หน้าไม้ชี้ไปในทิศทางที่ยังอยู่บนโต๊ะฝั่งตรงข้ามเสมอ ถ้าลูกที่หมุนมาติด backspin ด้วยให้หงายหน้าไม้รับ ถ้าติด topspin ให้คว่ำหน้าไม้รับ ส่วนจังหวะการรับลูกเสิร์ฟนะคะ ควรรับลูกให้เร็วที่สุด ในจังหวะที่ลูกกระเด้งขึ้นมาสูงกว่าเน็ต เพื่อส่งลูกสั้นเลียดเน็ตกลับไปค่ะ ถ้าหากว่ารับลูกในจังหวะที่ลอยสูงนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายเสิร์ฟตั้งหลักทัน และลูกที่รับก็มักจะเป็นลูกยาวแล้วก็เป็นลูกโด่งง่ายที่จะถูกบุกไม้สามได้ค่ะ เทคนิคต่อไปนะคะคือการตีลูกหมุนหรือตีลูกแบบ topspin ลักษณะการหมุนชนิดนี้นะคะก็คือลูกปิงปองจะหมุนจากด้านล่างขึ้นด้านบน หากเราเปรียบเทียบหลักการเดียวกันกับการหมุนก็เหมือนกับล้อรถยนต์ที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า การตีลูก topspin จะให้ความหมุนมากที่สุดเมื่อมีองค์ประกอบ 3 อย่างด้วยกันค่ะ ได้แก่แรงที่ใช้ตี ทิศทางของแรงที่ส่งจากไม้ไปยังลูกปิงปอง และก็ระยะเวลาที่ลูกสัมผัสกับหน้ายางต้องพอดีพอดีด้วยค่ะ จุดสัมผัสบนลูกปิงปองนะคะ ที่จะทำให้ลูกตี topspin มีอยู่ 3 จุดด้วยกันค่ะ นั่นก็คือจุด A B และก็ C มือใหม่นะคะ แนะนำให้เริ่มที่จุด B ก่อน ถ้าหากว่าเก่งขึ้นค่อยเปลี่ยนจุดสัมผัสค่ะ ซึ่งผลของการตีปิงปองบนพื้นที่ที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้ผลลัพธ์ทิศทางของลูกต่างกันไปด้วยนะคะ ซึ่งการตีลูกที่พื้นที่ B นะคะ เมื่อลูกตกลงบนโต๊ะ ลูกจะวิ่งไปข้างหน้า การตีลูกในพื้นที่ C เมื่อลูกปิงปองตกลงบนโต๊ะ ลูกจะเลี้ยวออกไปทางด้านซ้ายของโต๊ะค่ะ แต่ถ้าตีลูกในพื้นที่ A ลูกปิงปองที่ตกลงบนโต๊ะนะคะ จะเลี้ยวไปทางขวาของโต๊ะปิงปองค่ะ การถ่ายน้ำหนักตัวนะคะ ก็มีความสำคัญในทุกการฝึกทุก basic สำหรับการฝึกลูก topspin นะคะ ก็คือขณะที่เราลากวงสวิงเพื่อเตรียมที่จะตีลูก ให้ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าขวา และตอนลากไม้เพื่อที่จะเข้าไปตีลูกปิงปอง ให้ถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้ายเล็กน้อย เพื่อรักษาความสมดุลของร่างกายในขณะที่เราตีค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ จะส่งผลให้การตีลูกหมุน หรือว่า topspin มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ เทคนิคสุดท้ายเรียกได้ว่าไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือลูก ตบค่ะ ลูกตบนับว่าเป็นทักษะสำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้น หากเราฝึกฝนลูกตบให้มีประสิทธิภาพ ลูกปิงปองที่คนเราตบได้แรงที่สุดนะคะ มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งวิธีการตบลูกเราแทบจะใช้ร่างกายทุกส่วนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องวางตำแหน่งของเท้าในลักษณะยืนหันข้างเสมอ ถามว่าทำไมต้องยืนหันข้าง ก็เพราะว่าการที่เรายืนหันข้างจะช่วยให้เราทรงตัวในขณะที่เราออกแรงตบได้ เช่นถ้าเราถนัดขวา เราจะต้องวางเท้าซ้ายเยื้องอยู่ด้านหน้าเท้าขวานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ลูกตบได้ก็ต่อเมื่อคู่แข่งตีลูกกลับมาเป็นลูกโด่งนะคะ เราจึงต้องยกไม้ให้สูงกว่าลูกเสมอ แล้วค่อยออกแรงตีไปที่ทิศทางที่เราต้องการค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมนักกีฬาถึงจะต้องถอยห่างจากโต๊ะประมาณ 1 ฟุตเพื่อที่จะรับลูกตบ อย่างที่พิชชี่บอกค่ะ ลูกตบนี้เป็นลูกที่มีความเร็วสูงมากๆนะคะ การที่ผู้เล่นถอยห่างจากโต๊ะ 1 ฟุต จะทำให้มีเวลาในการตอบสนองต่อลูกเพิ่มขึ้นถึง 13% ซึ่งบางครั้งเราจะเห็นว่าผู้เล่นบางคนถอยห่างจากโต๊ะไปไกลมากถึง 20 ฟุตค่ะ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ผู้เล่นนะคะ มีเวลาถึงครึ่งวินาทีในการตอบสนองต่อลูกทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมลูกปิงปองถึงเด้ง แล้วก็กระดอนลอยตัวอยู่บนอากาศได้ดี อย่างที่ทราบกันนะคะว่าลูกปิงปองทำจากเซลลูลอยด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารติดไฟไร้สีทำขึ้นจากไนโตรเซลลูโลสนะคะกับการบูนซึ่งเป็นวัตถุดิบชนิดเดียวกันกับที่ผลิตฟิล์มภาพยนตร์ หรือว่าปิกกีตาร์ภายในลูกปิงปองนะคะก็จะมีการอัดแก๊สไว้ข้างในค่ะ เพื่อทำให้มีการเด้งที่ดีกว่า สีของลูกปิงปองนะคะก็แบ่งออกเป็น 2 สีด้วยกัน มีสีขาวกับสีส้ม สีขาวเนี่ยจะมองเห็นได้ดีบนโต๊ะสีเขียว ส่วนสีส้มจะเห็นได้ดีบนโต๊ะสีน้ำเงิน หรือสีฟ้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 3 เทคนิค การรับลูกเสิร์ฟ การ topspin และการตบที่พีชี่นำเอามาฝากกันใน episode นี้นะคะ หวังว่าคุณจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะเล่นปิงปองให้เก่งขึ้น ลองหาเวลาว่างไปฝึกฝนให้ชำนาญ รับรองว่าคุณจะกลายเป็นเทพแห่งการตีปิงปองแน่นอนค่ะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ให้กับพิชชี่ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเทคนิคกีฬาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะสำหรับวันนี้พิชชี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย